ดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูเอ่อทองหยดเลี้ยงน้องค่ะ ทองหยดเลี้ยงน้อง นั่งเฝ้าน้องตอนนี้แม่กิ่งเอาสี่กุมารออกมาเดินเล่นข้างนอกค่ะเพราะว่า จะได้ให้แม่เขาพักผ่อนเนาะ ทองหยดเลี้ยงน้องนะลูกช่วยแม่เลี้ยงน้องนะ เดินหอมน้องคนโน้นทีคนนี้ทีค่ะทองหยดน่ารักมากๆ อ้าวแล้วจะไปไหนแล้วล่ะฮะ อู้แม่แม่แม่เพิ่งชมแมปแมปจะไปไหนแล้ว แต่ละคนค่ะ ไหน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  เสียงใครร้องลูก อะทองมณีทองทวีทองทวีเอาน้องออกมาสิลูก เร็วๆเอาน้องออกมาน้องอยู่ใต้นี้ใช่ไหม น้องอยู่ใต้นี้ใช่ไหมลูก อืม นี่ไงลูก เอาน้องออกมานะ ออกมาแล้วค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ อยากเข้าหาแม่เหรอลูก ฮะหนูอยากเข้าหาแม่เหรอลูกอ่าปาปาปาไม่ให้เข้าหาแม่นะ ให้พวกเขาออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะเพื่อที่ว่าแม่เขาจะได้พักผ่อน คนโน้นอยู่ตรงโน้นค่ะ อีกคนหนึ่งอยู่ตรงโน้น อีกคนหนึ่ง เข้าไปในกรงแล้วค่ะไปกินอาหารในกรงละ ไหนไหนใครจะช่วยแม่เลี้ยงน้องลูกพี่ทองก้อน พี่ทองก้อนไม่ช่วยแม่เหรอลูก ดูนะคะ ส่วนกลุ่มทางนี้ ก็เหมือนเดิมพี่ๆของเราก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสตูลเอาแต่แต่งตัว สตูลสตูล กินอาหารเสร็จค่ะ ไม่ให้กินอาหารรอบดึกพร้อมน้อง กินเสร็จก็เลยแต่งตัวซะหน่อย สวยแล้วลูกสตูล สตูลสวยแล้วลูก อุ้ยสตูลสวยแล้วนะคนสวยของแม่เนี่ย สวยแล้วลูก เลียปากแพบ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  คนสวยของเรา ช่วงนี้อากาศมันจะร้อนๆนะคะแม่กิ่งเลยไม่ได้ใส่เสื้อให้เด็กๆ บางท่านบอกว่าอยากเห็นสตูลใส่เสื้อสวยๆที่คุณตาคุณยายหมอซื้อมาให้ แต่พอดีมันร้อนค่ะก็เลยไม่ใส่ให้เขา ถ้าอากาศเย็นกลางคืนก็จะใส่ให้เขาค่ะ อืม แต่ตอนนี้ไม่สนใครใครแกล้งน้องลูกคนนี้เดินเก่งนะคะ เดินเก่งเดินมาไกลเดินมาเข้าอุโมงค์ พี่ๆทั้ง ทั้งอยากจะแกล้งน้องทั้งอยากจะรักน้อง สตางค์รักน้องนะลูก สตางค์พาน้องเล่นนะ ดูท่าทางตัวนี้น่าจะตัว ไม่แน่ใจว่าตัวผู้หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าดูเก่งกล้าสามารถเดินไกล เดินไกลกว่าคนอื่นๆ มีการขู่มีการขู่ ส่วนกลุ่มนี้ก็เดินตะแตะตะแตะอยู่ทางนี้ค่ะ เอาไปแย่งที่นอนน้องเหรอลูกไม่ให้น้องนอนอยู่ สตางค์นอนเฝ้าน้อง เข้าไปในกรงหาแม่สามกุมารแล้วค่ะเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวกำลังกำลังชั่งใจอยู่ ว่าจะเล่นกับพี่ๆดีไหมใช่ไหมลูกฮะ บอกพี่สตางค์หนูเล่นด้วยนะ ขอหนูเล่นอยู่ด้วยนะ คนสวยนั่งทำอะไร ฮะ คนสวยของแม่นั่งทำอะไรลูก สตูลนะคะ แอบมานอนนอนเล่นอยู่คนเดียว ออกมาได้แล้วลูกแม่เอาน้องเข้ากรงแล้วออกมาได้ละมาเร็ว เร็วๆสตูลออกมาเล่นข้างนอกได้แล้วมา เร็วๆมาเร็วมาเร็ว เรื่องของเล่นเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ เล่นไหมลูก แม่เสือน้อยของเรา กินอิ่มเดินพุงป่องเลยค่ะ ดูแมวลายวัวเรานะคะ แต่ละคนแต่ละคน สามพี่น้องเขาสามกุมาร สามกุมารของเราลายวัว เล่นกันเบาๆค่ะพี่น้องเขา สตูลไม่เล่นเหรอลูก ฮะนอนดูพี่ๆเล่นใช่ไหม สตูลนอนดูพี่ๆเล่น พี่ๆแกล้งกันเบาๆใช่ไหมลูก พี่ทองก้อนทำอะไรลูก ฮะ พี่ทองก้อนเขี่ยอะไรข้างบนน่ะเขี่ยอะไร เขี่ยทำไมลูก แล้วแม่กิ่งก็ให้ดูดูสายฟ้าสายฟ้าคึกอยู่คนเดียวค่ะ เล่นอยู่คนเดียวสนุกสนาน เมื่อวานนี้ดูหงอยๆไม่ค่อยเล่นก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าแพ้วัคซีนได้ค่ะ สำหรับสายฟ้า แต่พอเขาดีขึ้นเขาได้กินยาแล้วก็แม่เช็ดตัวให้เขา เริ่มคึกคัก หนูไม่เคยเล่นเหรอลูกฮะ สายฟ้าไม่เคยได้เล่นใช่ไหมลูก คนเดียวก็สนุกได้ใช่ไหม วิ่งมุด ป่องโน้นทีป่องนี้ทีค่ะ อ่ะพี่ทองแท่งอยากเล่นกับน้องเหรอลูกฮะ แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของสายฟ้านะคะ สายฟ้าพยายามผูกมิตรกับสตูลค่ะ พยายามสตูลเดินไปไหนก็เดินตามแล้วก็อยากเล่นกับสตูล แต่ยังมีขู่กันนิดนึงอยู่ค่ะ แม่กิ่งสังเกตมาสักพักแล้ว สายฟ้าอยากเล่นกับสตูลเหรอลูกฮะ น้องดูลักษณะเป็นแมวที่ร่าเริงเหมือนกันนะคะสายฟ้า เป็นแมวที่ร่าเริงฉลาดอยู่เป็น ไม่ต่างจากสตูลเลย พี่ๆเขาเดินไปไหนกันพยายามเดินไปหาพวกเขากันไปรวมกลุ่มกับพี่ๆและพอสตูลมาเล่นของเล่นก็วิ่งตาม วิ่งตามมาตอนนี้ก็เลยหยุดอยู่ที่สตูลอยู่ในอุโมงค์ค่ะ สตูลอยู่ในอุโมงค์สีชมพู ตอนแรกเขาจะวิ่งเข้าไปเล่นด้วยเขาก็เลยเบรกไว้ก่อน สตูลของเราค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เอ๊ะอย่าทำน้องลูกทองมั่นอย่าทำน้องน้องอยากเล่นด้วยลูกเอ๊ะน้องอยากเล่นด้วย น้องอยากเล่นด้วยไม่เอาไม่แกล้งน้องลูก ทองมั่นไม่แกล้งน้องนะ พี่เขาก็แค่เย็บๆนะคะ สตูลยังกลัวน้องอยู่เหรอลูกยังกลัวพี่เขาอยู่เหรอลูกฮะ พี่สตูลเนาะ สายฟ้าเป็นพี่สตูล สตังหลับครับสตังง่วงแล้วครับ แม่เสือใหญ่ แม่เสือใหญ่นอนชำเลืองมองค่ะ นอนนอนชำเลืองมองสตูล